ในเวทีระดับนานาชาติก็แสดงความเป็นห่วงถึงเรื่องสถานการณ์ในเมียนมานะคะโดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นและการให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม แต่ด้านหนึ่งปัญหาทางเศรษฐกิจกำลังเป็นเรื่องใหญ่อย่างมากและกระทบต่อวิถีชีวิตของคนเมียนมานะคะเพราะว่าค่าเงินจ๊าดตกต่ำมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ค่ะคุณชลันทรโยธาสมุทรได้ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมานะคะติดตามจากรายงานค่ะ
สถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองของเมียนมาที่เดินหน้ามาร่วม แปด เดือน การถอนการลงทุนจากต่างชาติ มาตรการคว่ำบาตร และวิกฤตโควิด สิบเก้า ซ้ำเติมเศรษฐกิจเมียนมาอย่างมาก โลกออนไลน์เมียนมาล้อเลียน จี ดี พี เมียนมาเติบโตอย่างมาก แต่ จี ดี พี นี้ไม่ได้หมายถึงผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ แต่หมายถึงราคาทอง ดอลลาร์ และน้ำมัน ที่สูงขึ้นอย่างมาก เมื่อมูลค่าเงินจ๊าดของเมียนมาอ่อนค่ามากที่สุดในรอบ สิบ ปี ค่าเงินจ๊าดของเมียนมาอ่อนค่าลงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา ล่าสุดอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย จ๊าด จากราว หนึ่งพันสี่ร้อย จ๊าดในช่วงก่อนรัฐประหาร สำหรับชาวเมียนมา นั่นหมายถึงว่าเงินจ๊าดที่ถืออยู่ในมือ มีมูลค่าน้อยลง ต้องจ่ายมากขึ้นสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคและบริการต่างๆ ธนาคารพัฒนาแห่งเอเชีย ประเมินว่า จี ดี พี ของเมียนมาจะติดลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ผู้จัดการสำนักงานผู้แทนธนาคารกรุงไทยในเมียนมา มองผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
เอ่อธุรกิจที่ที่ที่น่าจะได้รับผลกระทบเนี่ยเอ่อมากเนี่ยคงจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อการนำเข้านะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจพม่าที่ที่มีการนำเข้าสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต้องเอ่อชำระเงินกลับไปเป็นเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์แต่แต่ในขณะที่เขาจะต้องเอ่อรายได้เขาจะได้รับเป็นเงินสกุลท้องถิ่น ก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างสูงกับนักเอ่ออีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจที่ที่มีภาระหนี้นะครับเป็นสกุลเงินต่างชาตินะครับเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ก็จะได้รับผลกระทบเพราะว่าการที่จะ convert แล้วก็มา repay เป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ต้องใช้จำนวนเงินจ๊าดที่ที่มากขึ้น
สำหรับธุรกิจไทยในเมียนมาได้รับผลกระทบหลายด้าน อรวีแตงมีแสง ทำงานในธุรกิจการสื่อสารทางการตลาดแบบครบวงจรในเมียนมา ระบุว่าการจัดอีเวนต์กิจกรรมต่างๆ แทบจะเป็นไปไม่ได้ และค่าเงินที่ผันผวน ส่งผลกระทบต่อการทำสัญญา ค่าจ้างในธุรกิจบริการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ปกติเนี่ยเราก็อาจจะหลายๆหลายๆลูกค้านะคะเราก็จะ quote ลูกค้าเป็นเอ่อเป็นดอลลาร์มันทำให้การแข่งขันของเราความศักยภาพทางการแข่งขันทางธุรกิจของเราลดลงนะคะเพราะว่าเมื่อเรา
อืม
quote เป็นดอลลาร์ราคาของเราก็จะสูงกว่ากว่าเอ่อคู่แข่งอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าสมมติเรา quote เป็นเอ่อเป็นจ๊าดเป็น local currency ปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ไม่เรียกได้ว่าไม่ balance กับเหมือนต้นทุนที่เราแบกรับไว้อยู่
อืมอืม
ก็จุดนี้เนี่ยค่ะก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างยากเหมือนกันอย่างเช่นสมมุติว่าเอ่อราคานะคะเรา quote ไปหนึ่งร้อยดอลลาร์ทำให้ตอนนี้จากหนึ่งร้อยดอลลาร์เมื่อก่อนน่ะแค่ประมาณเอ่อแสนห้านะคะประมาณอาจจะแสนสามด้วยซ้ำก่อนก่อนก่อนที่มีรัฐประหารนะคะก็แสนสามหมื่นจ๊าดแต่ว่าตอนนี้คือดีดไปเกือบสามสามเรียกได้ว่าสามแสนจ๊าดแล้วนะเรียกว่าเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการลงทุน ประเมินว่าผลกระทบจากความผันผวนของค่าเงินและเศรษฐกิจเมียนมาอาจจะไม่คลี่คลายในช่วงเวลาสั้นๆ แนะนำนักลงทุนนักธุรกิจไทยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
อันนี้ผมแนะนำในแง่ของนักธุรกิจไทยนะครับก็พยายามจะ ซื้อขายในในรูปของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์อย่าไปซื้อขายในรูปของสกุลเงินท้องถิ่นซึ่งตอนนี้ก็ก็มันก็มีความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องของการล็อกสัญญาเป็นเงินเป็นสกุล currency เป็น hard currency ก็น่าจะช่วยได้นะครับแล้วก็ในกรณีที่ได้ได้รับเงินเป็นเป็นตัวตัวเงินสกุลท้องถิ่นมาเนี่ยก็ก็พยายามติดตามดูสถานการณ์อย่าเก็งกำไรนะครับก็คือหมายความว่าก็เวลาซื้อขายก็เผื่อค่าเงินที่มันอาจจะอ่อนค่าลงไปหน่อยนะครับเพื่อเพื่อเพื่อเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น reserve ในกรณีที่จะต้องแลกเปลี่ยนในอัตราอัตราที่อ่อนลงแล้วก็แล้วก็พยายามที่จะแลกเปลี่ยนในอย่างสม่ำเสมอนะครับพยายามอย่าถือครอง สกุลเงิน ในช่วงนี้ไว้นะครับ
ด้านรัฐบาลทหารเมียนมาเตรียมพิจารณาพิมพ์ธนบัตรเพิ่มเพื่อแก้ปัญหาในเบื้องต้น
ရေးကောင်စီ ကိုဖွဲ့စည်း ကာ
พลเอกอาวุโสมินอ่องลาย
နိုင်ငံရေး လူမှုရေး စီးပွား ရေး
ย้ำในที่ประชุมเตรียมเดินหน้าแนวทางพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรและปศุสัตว์เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจเมียนมา ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน